สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายนะครับผม กับวันหยุดนะครับ วันที่ 1 นะครับ พฤษภาคมนะครับ เป็นวันแรงงานนะครับ วันหยุดชดเชยนะครับ มื้อนี้ก็มากินข้าวเที่ยงนะครับผม กินข้าวบ้านๆ เฮานะครับผม ปลาเผานะครับพี่น้องครับ เฮาก็มากินกันช่วงเที่ยงๆ ครับผม โตใหญ่เลยนะครับผม ครับ ตำบักหุ่งครับผม ปลาเผาตำบักหุ่งนะครับ ผู้ใดว่างๆ ก็มาทานนำกันนะครับผม กับบรรยากาศที่บ้านนะครับผม ครับ มาครับ มากินข้าวครับพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ ครับผม ข้าวเที่ยงครับผม ปลาเผาตัวใหญ่ครับ ห่อเมี่ยงครับ สวัสดีครับ ช่องพลวัตนะครับ ครับ หนึ่งคนเดิมชาแนลนะครับ ทางช่องยูทูบนะครับ ทางเพจก็หนึ่งคนเดิมชาแนลนะครับผม ครับ เมี่ยงปลาเผาครับพี่น้อง มากินนำกันนะครับ ทางไกลทางไกลเฮาก็มากินกันนำกันได้นะครับ ผ่านไปผ่านมาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ตำบักหุ่งปิ้งปลาครับ กับปูสดๆ นะครับ ปูนาบ้านเฮาครับผม ว่าเลือกตั้งเทื่อนี้นะครับ ก็น่าจะประชาชนส่วนหลายก็คงสิตัดสินใจได้นะครับ ว่าพรรคใดนะครับผม เฮาก็บ่เว้าหลายนะครับ ด้วยพรรคอยู่ในใจอยู่แล้วครับ ฮ้อนบ่ครับ ทางใดคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม ทางไกลทางไกลนะครับ ฮ้อนบ่ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ตอนเที่ยงครับ กินเมี่ยงนำกันนะครับพี่น้อง อากาศสบายๆ นะครับ ฮ้อนระอุนะครับ ค่าไฟเฮือนหมู่เจ้าแพงคือจั่งค่าไฟเฮือนข้อยบ่ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ป๊าด ค่าไฟหยังมันสิแพงโพดแพงเหลือครับ แพงโพดแพงเหลือครับ จากเคยใช้ไฟ 400-500 ตกไปพันกว่าครับเดี๋ยวนี้ บ่ไหวครับ บ่ไหว บรรยากาศบ้านๆ ครับผม ปลาเผาตัวง่ายๆ ครับ กินนำกัน มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้นำได้เลยครับผม พอได้มีกำลังใจเฮ็ดช่องต่อไปนะครับ เมี่ยงปลาเผาครับ ติดตามอีกเพจหนึ่งได้นะครับผม หรือว่าช่องยูทูบอยู่ช่องแม่ปุ้งชาแนลครับ เพจหลักๆ นะครับ ก็คนหนึ่งคนเดิมชาแนลครับ ทางช่องยูทูบครับ ยูทูบ หรือว่าจะเป็นเพจก็หนึ่งคนเดิมชาแนลครับ เฮาก็ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากติดตามนำนะครับผม <coughs> มาครับ ไผทันได้กินข้าวเที่ยงก็มากินนำกันนะครับผม เฮ็ดคำตาเหลือกแซ่บครับ ปลานิลสดๆ ครับผม ตัวละโลกว่า ใส่พอกินครับ แซ่บครับ แซ่บครับ สงสัยสิอิ่มข้าวแล้ว แซ่บๆ ครับ บรรยากาศที่บ้านนะครับผม ใส่เส้นนำครับ ห่อเมี่ยงครับ ตอนเที่ยงครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะกินนำกันนะครับพี่น้อง ทางไกลทางไกล ว่าอยู่ต่างประเทศครับ อยู่ทั่วโลกนะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ๆ เฮาก็แวะมาเล่นนำได้นะครับ ปูนาสดครับ มันก็ต้มเรียบร้อยครับ คุยกับตำบักหุ่ง มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามครับ ให้ผมนำเลยครับผม ทางช่องหนึ่งคนเดิมชาแนลครับผม สำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่นั่งอยู่เป็นหมู่กันนะครับ ในคลิปนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ